สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile YouTube ค่ะ วันนี้ช่องของเราก็จะมาทำ Pick a card นะคะ เช็คดวงความรักนะคะ เป็น timeless นะคะ ก็ ผลของการทำนายนะคะ จะมี ช่วงเวลาอยู่ใน 1 เดือนนะคะ มาดูเมื่อไรก็นับไป 1 เดือนนะคะ มีให้เลือก 3 กองด้วยกันนะคะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ กองกำไลสีเขียวนะคะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่1 ดวงความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเงียบนะคะ อาจจะเงียบไปบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ มีปัจจัยในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวนะคะ เป็นช่วงที่คนรักของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยขัดสนในเรื่องเงินอยู่นะคะ ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ต้องหันไปใส่ใจมุ่งมั่นกับเรื่องของการงานเสียก่อน คนที่มีคู่รักนะคะ ถึงแม้จะรักกัน ก็จำใจต้องพักเบรกกันไปก่อนนะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ในใจเขายังมีคุณอยู่เสมอค่ะ สำหรับในคนโสดก็มีคนมาหมายปองอยู่นะคะ เป็นคนเก่าๆ คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือเป็นคนต่างวัยกันก็ได้ค่ะ แต่ก็เช่นเดียวกันกับคนที่มีคู่นะคะ คือปัญหาเรื่องเงินทำให้ทำอะไรได้ไม่มากนะคะ แสดงออกมากไม่ได้ ต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ ให้คุณรู้ไว้ว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ชอบคุณนะคะ เขาบริสุทธิ์ใจนะคะ แต่ต้องเงียบไป เพราะต้องไปมุ่งมั่นกับการงานค่ะ เพราะว่าฐานะทางการเงินเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกตัวเต็มที่นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ กำไลสีส้มนะคะ ดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความสุขนะคะในช่วงนี้นะคะ จากการที่ได้พบปะสังสรรค์กับ ผู้คนต่างๆมากมายนะคะ จะเป็นในกลุ่มเพื่อนๆกันนะคะ หรือว่าจากการงานก็ได้นะคะ ในการพบปะสังสรรค์กันนะคะ คุณจะมีโอกาสพบลู่ทางใหม่ๆนะคะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่คุณจะมองเห็นความสำเร็จนะคะ และมันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้สูงนะคะคุณก็เลยจะเริ่มลงมือทำมันนะคะ อย่างไม่ลังเลเลยนะคะ อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แต่คุณก็จะชนะมันได้นะคะ ในแง่ของความรัก ผู้อ่านนะคะ มองว่า คุณกับคู่รักจะมีความสุขกันดีนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน ใช้เวลาดีๆด้วยกันนะคะ อาจจะมีเวลา อาจจะมีการเริ่มต้นสร้างฐานะนะคะ และพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปค่ะ สำหรับในคนโสดนะคะ อาจจะได้พบปะกับคนใหม่ๆจากการงาน นะคะ งานสังสรรค์ต่างๆนะคะ เพื่อนฝูงมาเจอกันนะคะ หรือว่า พบคนในที่ทำงานนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสยังไม่เด่นชัดนักนะคะ จะออกมาเป็นในแนวมิตรภาพดีๆมากกว่านะคะ เขาจะมาในแนวเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ เหมือนว่า เขาเพิ่งจะ เริ่มสนใจซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนตัวคุณนี้จะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะคะ คุณอาจจะได้พบกับช่องทางดีๆนะคะ ที่คุณมองเห็น โอกาสก้าวหน้านะคะ และประสบความสำเร็จนะคะ หากจะมีใครนะคะ ที่คุณแอบชอบนะคะ ก็จะมีโอกาสจะพัฒนาได้นะคะ แต่ต้องพยายามกันหน่อยนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นเท่านั้นค่ะ มาถึงกองสุดท้ายกันนะคะ กองที่3นะคะ เป็นกองกำไลหินสีม่วงนะคะ ดวงความรักของคุณนะคะ ใน ผู้ที่เลือกกองหินสีม่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ให้ ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันนะคะ เนื่องจากนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ คนใดคนหนึ่งนะคะ ในคู่ของคุณเนี่ยมีฐานะที่ดีกว่านะคะ ที่ดีกว่ามากนะคะ ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยกำลังประสบปัญหานะคะ เรื่องการเงินอยู่นะคะ คนที่ไม่มีปัญหานะคะ ก็จะมีความคาดหวังนะคะ ในเรื่องของ การแต่งงานนะคะ ความคาดหวังในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตคู่นะคะ ที่จะไปด้วยกันเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ มันอาจจะนำไปสู่ประเด็นของการทะเลาะกันได้นะคะ การทะเลาะกัน อาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจำใจต้องเดินจากไปนะคะ สงบสติอารมณ์เสียก่อนนะคะ ในคนกองนี้เนี่ย ถ้าหาก คุณรักกันนะคะ ก็ให้พยายามประคับประคองกันนะคะ ให้โอกาสกันนะคะ อย่าคาดคั้น นะคะ คนรักในช่วงนี้นะคะ หากเขาจะห่างหายไปบ้างนะคะ ก็ให้ใช้เหตุผล ให้ใช้ความรักความเข้าใจเป็นหลักนะคะ ไม่เอาอารมณ์มาตัดสินนะคะ หรือว่าบีบคั้นกันนะคะ หากใครที่ดวงตรงกับที่พูดมานะคะ อย่าเก็บไปคิดเครียดหรือว่าวิตกกังวลนะคะ ให้ถือเสียว่ารู้ก่อนนะคะ ก็ย่อมมีหนทางแก้ไขได้ดีกว่านะคะ ดวงอยู่ที่เราค่ะ คิดดีทำดีนะคะ มีสตินะคะ ทุกอย่างมีทางออกค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดในกองที่3นะคะ หากช่วงนี้นะคะ ไปหลงรักใครนะคะ หรือมีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ เขาก็ เรื่องฐานะและความมั่นคงทางการเงินนะคะ จะเป็นตัวแปรที่สำคัญมากเลยนะคะ จากความแตกต่างกันเป็นอย่างมากนะคะ มันจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยถอดใจนะคะ แล้วก็เดินจากไปอย่างเงียบๆก่อนค่ะ ยังไม่มีโอกาสเข้ามาสร้างความสัมพันธ์กันนะคะ คนที่ไม่มีใครเลยนะคะ ก็ยังยากที่จะมีคนเข้ามา เพราะเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของฐานะ ทางการเงินนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่จนกว่าก็เลยยังไม่กล้าเข้ามา หรือถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ด้อยกว่านะคะ เขาก็จะคิดหนักนะคะ คิดหนักนะคะ ช่วงนี้ก็ให้นะคะระวังนะคะเรื่องการทะเลาะกันนะคะ ความขัดแย้งนะคะกับคนรู้จักนะคะ หรือว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ในวันนี้นะคะผู้อ่านก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ